สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากภาพถ่ายดาวเทียมและพายุเช้าวันนี้ เมฆฝนยังปกคลุมภาคเหนือตอนบน แนวร่องมรสุมเอียงๆ พาดผ่านภาคอีสานตอนบนและภาคกลาง พายุมิแทกขึ้นฝั่งจีนตอนใต้แล้ว และอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่วนพายุอีกลูกที่ต้องจับตา คือพายุรากาซา บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ยังไม่ลงทะเลจีนใต้ กำลังรวบรวมพลังงาน มีแนวโน้มจะทวีกำลังขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นต่อไป ยังต้องติดตามเป็นระยะระยะ โดยคาดว่าพายุจะลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ความรุนแรงของพายุจะดึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้าไทยแรงขึ้น เป็นอิทธิพลทางอ้อม เตรียมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากทุกภาคตลอดสัปดาห์หน้า ส่วนเส้นทางจะขึ้นฝั่งจีนตอนใต้ก่อน และเคลื่อนต่อมายังเวียดนามตอนบน แต่เมื่อพายุระดับไต้ฝุ่นเข้าใกล้ฝั่งเวียดนาม จังหวะเดียวกับมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมา อาจทำให้พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วก่อนที่จะถึงไทย ยังต้องติดตามและรอประกาศจากกรมอุตุอีกครั้งค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศวันนี้มีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ฝนในระยะนี้มาจากร่องมรสุมที่ยังสวิงขึ้นลง และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ยังไม่มีสัญญาณของพายุที่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยตรงๆ แต่ต้องระวังฝนที่ตกซ้ำๆ พื้นที่เดิมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขัง น้ำไหลหลากได้ โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ใกล้ริมน้ำหรือที่สูงชันใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ส่วนในที่ลุ่มเจ้าพระยาต้องติดตามระดับน้ำที่จะสูงขึ้นในระยะนี้ หากมีปริมาณน้ำฝนเข้ามาเติมในช่วงสัปดาห์หน้าต้องเตรียมพร้อมสำหรับทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สอง เมตร กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตผลการพยากรณ์ฝนสะสมรายวัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบ กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม หกสิบแปด เป็นช่วงฝนตกชุก รับฝนกันยาวๆ หนักเบาสลับกันไป ทั่วไทยมีฝนเพิ่มขึ้น เนื่องจากมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ร่องมรสุมยังคงพาดผ่าน สวิงขึ้นลง ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม ภาคอีสาน ภาคกลาง ทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยเฉพาะช่วง ยี่สิบ สองถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสิบแปด ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก ฝนตกสะสม ฝนตกต่อเนื่อง ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขัง น้ำรอการระบาย น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ส่วนช่วงปลายเดือน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน มีสัญญาณของพายุถี่ขึ้น มีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้ามาใกล้ประเทศไทย แต่ขณะนี้ยังไม่มีทิศทางเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ข้อมูลยังมีเปลี่ยนแปลงในขณะนี้ ให้ติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะระยะ กรมอุตุเตือนจังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง ลำพูน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามส สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ